เกือบเหยียบอะไรเข้าไปมึงรู้ไหมเนี่ยหนามของมันเนี่ยทิ่มทะลุรองเท้ามึงได้เลยนะมึงรู้ไหมว่าพิษของมันอ่ะถ้าใครโดนเข้าไปแล้วก็ยังไงก็ไม่มีทางรอดหรอกจ้ะเออพี่เชิดพี่ว่าอีเลียมน,นั่นอ่ะมันจะกล้ามาหรอพี่มาไม่มาไม่สำคัญหรอกเว้ยมันสำคัญว่าอีเลียมนั่นอ่ะมันซิงอยู่หรือเปล่าเพราะถ้ามันไม่ซิง ก็ชิปหายทำไมวะพี่ก็เธอเผลอไปซัดคนไม่ซิงเข้าจะทำให้พี่ทายธาตุไฟแตกแล้วก็จะตายแม่ฉันมีแผนแล้วสิแม่ยังไงวะแกร์มอีเลียมระวังอีเลียมอ้าไอ้ป้าสองมึงระวังอีเลียมมึงระวังอ้ามึงระวังค่ะ ไนี่มันแคบเอ้ยว๊าไอ้อินมึงไปเอาเล่าหายใหม่พีก็ได้ได้เลย แม่ว่างจิตลังทวนมา nếu mà rồi ở thế hồi bác là mình bay cô bác แผลเต็มตัวไปหมดเลย ยากูเหรอมึงวางยากูเหรออีเรียมเราวังไนะมึงอะไรวะในแผนที่มันบอกว่าตอนเนี้เรากําลังเดินเข้าใกล้จุดที่มันอันตรายอีกจุดหนึ่งของป่าแล้วนะเว้ยเหรอเออ จับพวกมันมัดเวียงล่างเฮ้ยมึงได้ยินเสียงอะไรไหมวะโอ้เส<อ>ียงอะไรวะเฮ้ย ตลาดจุดที่สองอยู่ในป่าโปร่งมันคือดงงูเห่าเพลิงอีเลียมอะไรเนะงูเห่าเพลิงมันอยู่ข้างหลังมึงอะมาไว้เฮ้ยเออเออเนี่ยทางนี้แหละทำไมมันเดินเร็วจังวะมึงก็มาให้ไวสิวะก็ตาไม่ดีนี่วะมึงช้าเงี้ยมึงจะไม่ทันกูจะโอยเอาอะไรเฮ้ยโอ้ยเป็นอะไร มเ,มเหยียบพียอะไรเนี่ยแม่ขอนเจ็บเลยไ,ได้ไหมอ้อะไรหมอผ่ายแล้ว<อ>นี่มันขคกกระสุนป่าพันนามสัน้นถ้าใครเหยียบเข้าไปแล้วก็พิษมันจะเข้าสู่ขาวิง่ง้นสู่ร่างกายแล้วพิษมันจะกระจายตามเส้นเลือดขึืนอสมองทำให้เสียชีวิตมันไหลแล้ว <laughs> ยังไงอะ่ะกูยังไม่อยากตายอะ่ะ ตัดขาเอามีดมาเออตัดขามีดเอาไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโออยมึงไม่หาวิธีอื่นก่อนไว้โออยวิธีอื่นวิธีอื่นเออเดี๋ยวคิดแป๊บนึงเจ้าออยอ้าวโอ้ท่าทางจะคิดอีกนันอะตัดขาเลยโออยสัตว์เอ้ยมึงก็ตัดอย่างเดียวเลยที่หมอมันคิดอยู่โออยอ๋อคิดออกแล้วนี่นี่อะไรวะฉันมีนี่ ผ่ยน้ำตาลเอามาบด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 ให้ละเอียดหรือว็ากือลงไปมันสามารถหยุดผิดได้เอ,อ้าอเฮียอะไรมึงก็บดสิโอ้ยกูปวดมากแล้วนอกจากงูยังมีเฮียอีกเหรอ <c oughs> ก็งูแหละมันเอาเพื่อนมันมาด้วยวสามสามตัวเลยเหรอวะสามสิบ <c oughs> เรียตามถึงเช้าเลยนะไงมึงเห็นไหมเนี่ยพิษจากขาลามขึ้นปากแล้วเฮ้ยว่าไม่ทันแล้วแหละตัดขาออกเลยเฮ้ยอ้อยเดียวอ้อยมึงไอ้หมอเอ้ยมือหน่อยเออรูเหลียวเนื้ออ้กูปวดมากอ้อยมันเหนียวใบมันเหนียวมันบดจ้ามากูช่วยโอ้ยทำไมวันนี้มันเหนียวพิษปกติวะเฮ้ย ยิบพิษมีจิบพิษไอ้กูกเกี้ยวจะหยิบไผ่น้ำตาลยาแก้พิษจะไปหยิบไผ่แดงยามีพิษหุยใครกินเข้าไปเส้นเลือดในปราสาทจะแตกแล้วหมดความรู้สึกอไอสัตว์หนักกว่าขาคุณเอง ภูเขาไฟพวกงูมันกลัวมึงเอามาจากบ้านว่างั้นอฮะหมอให้มาแล้วทำไมมึงถึงไม่รีบใช้วะปล่อยให้กูวิ่งหนีงูเนี่ยฮะกูลืมเหลอไม่หมดเลยเนี่ย <c oughs> หน้าแดงาไปหมดแล้วเรื่องอลัรจะแตกกลังจะหมดความรู้สึกไอ้โจรต้องเกบเอ้ย กูเจ็บตั้งแต่เปียแรกแล้วแต่ทำไมกูหนาวจังเลยวะนังไงพี่กําลังเข้ากระแสเลือดแล้วมันจะหนาวหนาวขึ้นกว่าเดิมทําไมท่าไฟกําลังจะแตกถ้ามึงหนาวงั้นกูจะกอดมึงไว้มึงจะได้ออุ่นโอ๊ยไอ้เต๋อว่ามึงจะต้องตัดขาเอาละโอ๊ยทำไมกูหนาวจังวะกูจะกอดมึงเองไอ้ซ้อนไอ้เต ผิดส oh. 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 ิโ oh. อ้อก <in Tot> <ham> <c oughs> ouais. ูไม we ่ไหวแล้วเฮ้ยคิดออกแล้วอีหายยังไงนี่ไงก้าวผายน้ำตานี่แหละนี่มันต้องหมดเคี้ยวไปเลยโอ้ไอ้สัตว์ทำไมไม่ให้เคี้ยวตั้งแต่แรกไปซ้ำอยู่ได้ก็ด้านไหนดีเร็้วเขาคุณหาความมาให้ขอใหยเคี้ยว โอ้ยมืนให้อาหารเป็ดค่อยๆขยายขยัอะไรเกือบไม่รอดแล้วกูเนี่ยพะมึงคนเดียวเลยเฮียหมอโอ้โหนี่ไอ้หมอมึงเป็นหมอจริงหรือเปล่าวะอาปน้ำเข้าไปทำดีไม่เคยได้ดี วะเนี่ยฟักทองหายไปไหนวะวว <ís> น้องสาร้าลืนทางไม่เท่าไรแต่ทะลึนในใจพี่บาวหาทางออกไม่ได้นี่ทำไมเจอแต่นี่ <S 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 2> <S 2> อีกแล้ววะ ไอ้ไร่น้องสาวแรงไปเรื่อยออเดี๋ยวก่อนน้องสาวอย่าเพิ่งหลีบเห็นเดินเหนื่อยๆกินน้ำพี่บาวก่อนม่น้ำอะไรน้ำชาชาชักเอาจริงเหรอเนี่ยชาชักพี่บาวนี่ชิมเข้าไปเลอืออร่อย ขับหัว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 ขับห <Wow S 2> ัวน <jar> ้องสาวขับหัวว้าเม็ดแล้วน้องสาวเม็ดแล้วเฮ้ยเสียเวลาจริงๆริงน้องเศรอาปากชาชักมาแล้วน้องสาว้าอาบากลอยยังหูลอยยัง อีเลียมมึงเป็นอะไรของมึงฝันฝันว่าอะไรวะฝันเห็นผู้ชายกูไม่เข้าใจเออทาไมผู้ชายในฝันของกูมันจะต้องเป็นอีกคนคนนี้ตลอดเลยวะหน้าสิวหน้าขวานี้มึงยังฝันเห็นผู้ชายกับอีเลี่ยมอืม <c oughs> จริงเลยอะไรโอ้ยอีเลียมอะไรอะอีเลียม ดีนะว่ามือกวายมันใช่เวลาที่มึงจะมาเล่นไหมเนี่ยลุงลุงนะนะเปลี่ยนใจมาช่วยฉันแล้วเหรอจ๊ะก็เออสิวะไอเอ็นมือมาอีกสามตัวนล้ออกข้างนอก ฝนกำลังจะตกใช่เลยอีกไม่นานฝนต้องตกที่เขาพักการถ้าฝนแรกมาถึงไอ้พวกโจรมันจะฆ่าครอบครัวเร้นะอีเลียมถ้าฝนตกมึงยิงได้เลยเพ่ <c oughs> <c oughs> ปักตะไคร้อะไรของมึงถ้าสาวพมอาจารย์ปักตะไคร้กับหัวฝนมันจะหยุดตกฉันต้องปากตะไคร้แล้วแถวเนี้ยเอ็งจะไปเอาตะไคร้มาจากไหนอะกูมี<ะ>มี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 เร็วอีเลี้ยมขอบใจมากแั่นะพ่อ เคยเหี้ยอะไรตกเยังหาขนาดเนี้ยโว้ยบอกว่าไม่เคยไงถ้าเคยต้องรู้สึกแล้วนี่คืนนั้นงหลับลึกหรือเปล่าโว้ยบอกว่ายังไม่เคยโดนโอ้ยกระปักแต่ไร่แล้วทำไมยังตกอยู่วะเชี่ยนี่ไม่ใช่ตะไคร้นี่มันต้นหอมชิบหายยิบมเพชร้นี่มันตะไคร้เอ็เองมึงสิโอ้ยเฮ้ย ปูจะยิงพวกมึงตัวไหนก่อนดีวะเอามึงก่อนแล้วกันนะอย่ายิงแม่เลยนะรักแม่มากอะมึงอะไอเลี่ยม เดี <czywiście S 2> <Dieu. S 1> ๋ยวเอามันไปเก็บนุมาี่เอาไปเอาไปไปข้าไปเลยมึงสงสัยทุยๆมันจะข้างแล้วหนีไปอยู่ที่อื่นแง่ๆเลยจะหลงปู อิเลียมมันอุตส่าห์ฝากให้ฉันช่วยดูแลทุยยแท้ๆทุยๆเนี่ยนะมันไม่ได้คลั่งหนีไปหรอกแต่มันเป็นควายรู้กุณค้นอยากจะไปช่วยเจ้าของมันต่างหากละ่ะมันจะไปช่วยอิเลียมเหรอจะ๊ะแล้วทุยทยมันจะไปถูกทางเหรอจะ๊ะหลวงปู่ก็ไม่รู้เหมือนกันเอานี่ขงหน้าเราย,ยังไม่เจอโจร ยังเจออุปสรรคขนาดนี้แล้วถ้าเราเจอโจรขึ้นมาล่ะจะรับมือกันไหวเหรอว้ยอีเลียมมันไปเที่ยอะไรเนี่ยมันใช่เวลาแดนไหมอีเลียมกูไม่ใช่อีเลียมกูคือโจแม่อีนี่มันลบเดกูมันไม่ยียมให้กู พวกมึงก็ด้วยๆดใจเย็นๆจังแม่ลูกสนลูกสนรีบหนีไปเร็วเอาดวงนี้นะครับนีไปไหนทำไมให้มึงไปเอามึงตายยายยยยาอย่าทำอะไรพวกฉันเลยนะจ๊ะกูไม่สนกูจะทำฉันไม่ได้ตั้งจะลบวิวหรือยายเลยฉันขอโทษนะจ๊ะเดี๋ยวบอกไว้กูไม่ฉันกูกอด นี่กูดูเฮียอะไรอยู่เนี่ยใจเย็นก่อนยายมีเฉลียมเอ้างั้นตั้งสติไลเลียมนี่กูยายเอ้ยี่ปกองเป็นใครกันแน่ในอีสัตว์มึงด่าก็อีสัตว์แล้วอีเฮียเฮ้ยลุงฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจแต่ฉันขอโทษเออกูเข้าใจว่าไม่ใช่มึงเข้าใจพ่อมึงสิเอาไมกแล้วอ่ะพ่อมึงสิแล้วมึงถือดีก็ไม่ด่าพ่อเขาอ่ะมึงกล้าด่าพ่อกูเด้อ เราไม่รู้จักพ่อของเราไม่ได้พ่อเขาไม่ใครกูเคยจะแม่วานนอนกูต้องกลัวมึงไหมกูถามหน่อยฮะฮะนี่กูจะบอกให้นะพี่อย่างมึงไอพี่ตัวเล็กๆถ้ามึงรู้จักเขาแล้วมึงจะค้นลูกก็ไม่ชนนี่เขาคือพี่สอนคอนพี่คาดโอ้โโดนตีต่อต่อให้มึงขีปนะก็ไม่เป็นไรโอ๋ยยุดมึงเลากัดได้ไรเฮียโอ้โหย อย่ไม่ทำอะไรกจอะไอย่ายทำเขาจ้ะเอ๊ะมึงจะังย่าอย่าหยุดเดินอย่าทำเขาย่าไปจ้ะไอ้มึงเดานี่ยย่าย่าย่าจ้ะย่าย่าทำสุดย่าอย่างนี้นี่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 พวกมึงจะยืนดูเฉยๆแล้วไม่คิดช่วยแบบไงมีพระทองจะยืนไม่กระเทยอย่างเดียวไม่คิดช่วยหรือไงใครจะทำอะไรอะจ๊ะอะไรก็ได้แล้วมาเลย มีพาอยู่พอดีเลยลุกเหลวๆสิเรียมพอาจะลงได้ถ้าทางผีจะออกแล้วใช่ไหมอะทำไมคุณเหนื่อยจังวะอีเรียมเมื่อกี้ของจริงใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นหรอจ้า คำเนี้ยกูหน้าพูดว่าเกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ยแม่น้ำช่วงเนี้ยร่องน้ำไม่สม่กเสมอหรอกนะ